กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Battle Realms Hero Spotlight กับผม BoonBoo Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมอีกเช่นเคย นั่นก็คือ Battle Realms Steam Version นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปแนะนำฮีโร่ และฮีโร่ที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือ The Shale Lord from the Wolf Clan อสูรร้ายจากเผ่าหมาป่านะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิป รบกวนคุณผู้ชมกด subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ข้อมูลและทริคดีๆเป็นประโยชน์นะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เกิดจากการที่มีคนโหวตเข้ามา เลยเป็นที่มาของ Hero Spotlight The Shale Lord นะครับ ใครอยากได้ตัวไหนเป็นตัวต่อไปโหวตกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลย จะรีบทำออกมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับ และก่อนหน้านี้ได้ทำคลิป Hero Spotlight ไปหลายตัวมาก และ Unit Spotlight Tier สามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงการอธิบายการโจมตีทั้ง หก ประเภท ทั้ง สาม part อันนี้สำคัญนะครับ ไม่ชมอาจจะไม่รู้เรื่องได้นะครับ ย้อนกลับไปชมกันก่อนได้นะครับ มีลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง หรือว่าจิ้มที่ไอคอนตัว ไอ มุมขวาบนได้เลยนะครับ ถ้ารู้เรื่องพื้นฐานกันมาหมดแล้ว เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ในบรรดาสมาชิกของเผ่า Wolf เชื่อกันว่ามีสัตว์ร้ายชนิดหนึ่ง เป็นสัตว์ในดึกดำบรรพ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหมาป่ามาก่อน ปีศาจตนนั้นอยู่ก่อนสงครามการเป็นทาสระหว่าง Wolf Serpent และ Lotus Clan ปีศาจตนนั้นนามว่าไฮสตัน หลังจากเกิดเหตุการณ์สงครามที่ทำให้ Wolf Clan กลายเป็นทาสในเหมืองใต้ดินของ Lotus Clan กลุ่มของผู้ใช้เวทมนต์ดำชื่อว่าโซบาน จับไฮสตันไปทรมานและทดลอง และหวังผลจากการทดลอง เพื่อที่จะสร้างคนงานเหมืองที่สมบูรณ์แบบไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้จักเหนื่อยจากการทำงาน การทดลองและการทรมานหลายต่อหลายครั้งทำให้มีข่าวลือออกมาว่าโซบานทำให้ไฮสตันเปลี่ยนรูปลักษณ์ไป จนผิวหนังของเขากลายเป็นหิน และไม่สามารถเหน็ดเหนื่อยได้อีกต่อไป หลังจากการทดลองจบลงไฮตันก็ได้หลบหนีออกจากห้องทดลอง และได้หลบหนีเข้าไปในป่าลึก ไฮตันมักถูกพบเห็นอยู่บ่อยๆ โดยทาสหมาป่าที่หลงทางในตอนกลางคืน และช่วยเหลือหมาป่าเหล่านั้นที่หลงทาง และในไม่ช้า สัตว์ตนนี้ก็ได้รับฉายาว่า The Shale Lord โดยชุมชนของ Wolf Clan ในช่วงเวลาของการจลาจลของเผ่าหมาป่า เพื่อกู้คืนอิสรภาพ โดยมีเกรย์แบ็กเป็นผู้นำการจลาจล The Shale Lord ก็โผล่ออกมาและช่วยเหลือหมาป่าในการต่อสู้กับ Serpent และ Lotus Clan อยู่บ่อยๆ แต่ตั้งแต่คืนนั้นที่ก่อการจลาจลขึ้นเหล่าหมาป่า ก็จะพบเห็น The Shale Lord อยู่บ่อยๆ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่แท้จริง ยืนยันว่า Shale Lord กับไฮสตันเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกัน แต่ผู้คนในเผ่าหมาป่า ก็เชื่อว่าเขาคือคนคนเดียวกัน ในการต่อสู้ไม่มีคู่ต่อสู้คนไหนที่น่ากลัวอีกต่อไป เมื่อได้เผชิญหน้ากับเกราะที่แข็งแกร่งดังหินของเขา ไม่มีใครเกลียดกลุ่มโลตัสมากกว่า The Shale Lord คนนี้ และความโกรธของเขาดูเหมือนจะเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาด้วย แม้ในขณะที่เขาต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ทุกวันนี้ The Shale Lord เป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่ข่มเหงของ Wolf Clan และการทดลองทางเวทมนต์ที่ล่มเหลว เป็นทรัพย์สินที่ถูกทิ้งร้างอย่างโดดเดี่ยว นับตั้งแต่ที่เขาหนีจากการถูกจองจำ เขาได้ท่องไปในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลาหลายปีตลอดการเดินทางที่ยาวนาน The Shale Lord สามารถอัญเชิญได้จากคีปของเผ่าหมาป่า ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะทราบกันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะพูดในสิ่งที่คุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ และไปสู่ที่ส่วนที่หนึ่ง นั่นก็คือ Basic Status หรือว่าค่าสถานะพื้นฐานนั่นเอง การอัญเชิญ The Shale Lord ต้องใช้ข้าว ห้าร้อย และน้ำเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้น ใช้อย่างสองแต้มนะครับ และเขามี เอช พี หรือว่าเลือดถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ หน่วยเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมาก ถ้าเทียบกับยูนิตฮีโร่ทั่วๆไป การโจมตีของเขาจัดอยู่ในประเภท Blunt อย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เนื่องจากกำปั้นอันใหญ่โตในการทุบศัตรูให้ไส้แตกอยู่บ่อยๆ พลังโจมตีของเขาอยู่ที่ สามสิบ damage ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ถ้าเทียบกับฮีโร่ทั่วๆไปอีกแหละ และเลือดก็เยอะ damage ก็เยอะ แต่ทำไมบางทีก็ถึกชิบหายเลย แต่ว่าบางทีละลายอย่างไวอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับว่ามันเกิดจากอะไร เรามาดูที่ค่าเกราะกันดีกว่า เพราะผมว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญในการที่บางครั้งละลายแบบไม่รู้เรื่องแล้วก็ยืนแท้งอยู่นานๆนะครับ ไปต่อกันที่ส่วนที่สอง นั่นก็คือ ค่าเกราะ ความทนทาน และการแพ้ทางนั่นเอง The Shale Lord ไม่มีค่าเกราะที่เท่าทุนเลย และทนทาน Piercing อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับที่ร่างกายเขาเป็นหินหรือเปล่านะครับ ธนูหอกจิ้มไม่เข้า และยังทนทาน Cutting Blunt และไฟ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าถ้านำการโจมตีทั้งสี่ประเภทที่กล่าวมาโจมตี ไม่ต้องสืบเลยครับ กระทืบทั้งคืนก็ไม่ตายนะฮะ และแน่นอนครับ เหลือการโจมตีเพียงสองประเภทเท่านั้นที่แพ้ทาง นั่นก็คือ Magical หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้ทางการโจมตีประเภท Explosive หรือว่าระเบิดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทีนี้ก็ไม่ต้องสงสัยกันแล้ว ว่าทำไมบางที The Shale Lord นั้นอยู่ดีๆก็วูบไปนอน แบบไม่รู้เรื่องไม่ทันตั้งตัวนะครับ เนื่องจากการโจมตีสองประเภทนี้นั่นเอง ไปกันต่อที่ส่วนที่สาม นั่นก็คือ perk หรือค่าสถานะพิเศษเพิ่มเติม สำหรับเผ่า Wolf มี perk ที่ส่งผล ถึง unit ฮีโร่อยู่ perk เดียว นั่นก็คือ Herbalist อัพได้จากฐาน Vitality Garden ใช้อย่างสี่แต้ม perk นี้จะทำให้ unit ทั้งเผ่าของ Wolf regen เลือดแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปกันต่อที่ส่วนที่สี่ นั่นก็คือ Passive Skill Passive Skill แรกของ The Shale Lord ก็คือ Fail Experiment การทดลองที่ล้มเหลว Passive นี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อ The Shale Lord เลย แต่มันจะทำให้เลือดของเขานั้นรีช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับ และได้รับความเสียหายจากระเบิดและเวทมนต์เป็นอย่างมาก เนื่องจากผลของการทดลองนั่นเอง Passive Skill ที่สอง นั่นก็คือ Battle Rush Passive นี้ก็ไม่ส่งผลดีต่อเขาเช่นกัน เพราะว่าจะทำให้ Shale Lord รีมานาช้ากว่า unit ทั่วๆไป Passive Skill ที่สาม ยังดีหน่อยนะครับผม ยังส่งผลดีต่อเขาอยู่พอสมควร นั่นก็คือ Giant Passive นี้จะทำให้ The Shale Lord ทำลายอาคารได้แรงกว่า unit ปกติทั่วๆไปหลายเท่า และทำให้เขาอยู่ในสถานะ High Advantage อยู่ตลอดเวลา แน่นอนครับ damage สามสิบ บวก High Advantage เข้าไป ทุบทีขี้ไม่แตกให้มันรู้ไปนะฮะ ผมอธิบายเรื่องสถานะ High Advantage ไปในคลิป Hero Spotlight Necromancer นะครับ ย้อมชม ย้อมชม <laughs> จะย้อมเลยเหรอ ย้อนไปชมกันก่อนได้นะครับ ทั้งในลิงก์ด้านล่างหรือว่าจิ้มที่ตัว ไอ ที่มุมขวาบนได้เลย คลิปนี้จะบอกละเอียดว่าสถานะ High Advantage บวกลบ เพิ่มลด damage ในสถานะมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือสรุปก็คือ passive หนึ่งจะรีเลือดช้า passive หนึ่งจะรี mana ช้า อีก passive หนึ่งทุบบ้านแรงและ High Advantage ตลอดเวลา ไปกันต่อที่ส่วนที่ สี่ นั่นก็คือ Battle Gear หรือว่า Active Skill นะครับ สำหรับ The Shale Lord ผมคิดว่าคุณผู้ชมคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Armor Friend พันธมิตรของความแข็งแกร่ง สกิลนี้ใช้กับเพื่อนๆในเผ่าของเรานะครับ และฮีโร่ปกติเมื่อใช้สกิล mana ก็จะลด แต่สำหรับ The Shale Lord จะใช้ เอช พี แทนนะครับผม หรือว่าเลือดนั่นเอง แต่ก็ไม่ได้เสียเลือดเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็แปลกดี แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องใช้เลือดแทน mana สำหรับ The Shale Lord ก็ดีนะครับ เก็บ mana ไว้วิ่ง เพราะตัวก็ใหญ่นะครับ น่าจะวิ่งช้าพอสมควร สำหรับ The Shale Lord เป็นตัวแท้งที่ดีพอสมควร เลือดเยอะ damage เยอะ การโจมตีถ้าไม่ชนะทาง The Shale Lord ก็ยืนทุบกันสบายๆนะครับ ถึงสกิลไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ ถ้าท้ายเกมทรัพยากรเหลือๆก็อัญเชิญมาทุบแนวหน้าของศัตรูหรือว่าทุบบ้านได้ดีพอสมควรนะครับ หรือถ้าใครคิดจะประหยัดทรัพยากรในการใส่เกราะ unit เผ่า ก็ใช้ The Shale Lord ในการใส่เกราะแทนก็ได้นะครับ ประหยัดกว่าเยอะเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป Hero Spotlight The Shale Lord ถ้าชอบหรือว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขาดตกบกพร่องตรงไหน ครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็เสริมกันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับ ด่ากันได้เต็มที่ไม่มีโกรธนะครับ เพราะว่านั่นหมายความว่าคุณผู้ชมจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ใครอยากได้คลิป unit Hero Spotlight ตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ จะทำผลงานออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ แต่เคนจิยังไงก็มาแน่นะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ผมนับคะแนนโหวตไว้เรียบร้อย แต่ว่าพระเอกต้องมาทีหลัง ทำข้อมูลยาก มันมีหลายเวอร์ชันสำหรับวันนี้ผมขอจบการทำคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ